สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะอ้าวกำลังว่าจะกินข้าวนะคะ สวัสดี YouTube ทุกท่าน FC น้องหลานน้ำเด้อกำลังว่าจะกินข้าวเดี๋ยวเฮ็ดคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวจะออกไปธุระอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มีธุระให้ป๋าเยอะแยะเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องป๋าทั้งนั้นเลยตอนนี้นะคะ นะคะยุ่งๆนะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้พี่พลอยเข้าไปเบิงนะคะเข้าไปเบิงค่ะช่องหนึ่งนะคะ แบบว่านะเพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดคอนเทนต์เนาะนะคะพี่พลอยก็เป็นตาหัวนะคะ พี่พลอยก็เป็นตาหัวนะคะเมื่อวานนี้นะคะเพิ่นก็เข้าใจที่เฮ็ดคอนเทนต์เนาะนะคะแบบว่าเพิ่นบ่มีอีหยังเว้าเนาะนะคะเพิ่นจะเฮ็ดหยังเนาะนะคะเพิ่นบ่มีหยังเว้านะคะเพิ่นก็อยากจะเฮ็ดคอนเทนต์นะคะ <laughs> แล้วทีนี้พอดีแบบว่าเข้าไปฟังนะคะ มันบ่แม่นน่ะนะคะ มันบ่แม่นนะคะ มันบ่แม่นคอนเทนต์เลยนะคะ มันแม่นกับการว่ามากกว่านะคะ ก็ยังก็แบบว่ามีคอมเมนต์นึงนะคะเพิ่นไลฟ์สดอยู่เนาะมีคอมเมนต์นึงนะคะ แบบว่าคอมเมนต์เนี่ยขึ้นมานะคะคอมเมนต์นึงประมาณนี้แหละนะคะ นะคะ <laughs> อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะนะคะพี่พลอยฟังแล้วบ่น่าแม่นนะคะบ่น่าแม่นเลยนะคะ FC เขาเบิ่งแล้วเขาก็พากันหัวเราะเนาะนะคะ FC ทุกคนนะคะ เขาเบิ่งกันเขาก็พากันหัวเราะมันไม่ใช่ค่ะคุณพลอยมันไม่ใช่เลยนะคะ มันไม่ใช่เลยค่ะนะคะ น้องเขาก็อยู่สวนข้าวนะคะ น้องเขาก็ซ้อมเพลงอยู่นะคะ อยู่นู่นอยู่ลาวนู่นนะคะน้องก็จิมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่นะคะน้องก็จิมาใหญ่อีหยังขนาดนั้นนะคะน้องก็จิไปกวงอีหยังขนาดนั้นนะคะน้องเขาบอกว่ายุ่งดอกเขาบอกหูเรื่องต่ำนะคะ <laughs> FC เขาบอกว่า FC ทักมาบอกพี่พลอยดอกนะคะ พี่พลอยพี่พลอยนะคะ มีอยู่ช่องนึงนะคะเขาบอกว่าจะเด็ก หาว่าแบบว่าหาว่าน้องนะคะ หาว่าน้องนะคะ พี่พลอยกำลังไลฟ์สดอยู่เนาะนะคะ หาว่าน้องน่ะส่งคนนะคะส่งคนไปด่าเขาว่าจะเด็ก <laughs> ไปว่าเขาไปด่าเขาประมาณนี้นะคะอุ้ยนะคะน้องหลายจะมาเก่งปานนั้นบ่นะคะ น้องหลาก็สิมาเก่งปานนั้นบ่นะคะน้องหลาที่ส่งคนไปด่าเขาไปว่าเขานะคะ โอ้ยนะคะน้องหลาบ่เคยเว้าฮอดนะคะ น้องหลาบ่เคยเว้าถึงช่องเลยนะคะแล้วก็บ่เคยเว้าฮอดนะคะ คนที่ว่าน้องหลานะน้องหลาบ่เคยเบิ่งเลยนะคะบ่เคยเบิ่งคลิปบ่เคยเบิ่งไลฟ์สดบ่เคยเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะน้องหลาเบิ่งข้ามนะคะน้องหลาบ่เอานะคะ FC เพิ่นก็บอกว่าตลกจังเนาะพี่พลอยว่าแต่เด็กพี่พลอยก็บอกว่านะคะพี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งเขาบอกมาเนาะว่าช่องไหนช่องไหนจังซี่นะพี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งนะคะเพราะว่าพี่พลอยพอเข้าไปเบิ่งแล้วไปฟังแล้วบ่แม่นกันนะคะพากันหัวเราะนะคะ FC ก็พากันหัวเราะนะคะ บอกว่าคุณพลอยเข้าไปดูเองเด้อนะคะเราจะขำว่าสนินะคะเราพี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งนะคะพี่พลอยก็ขำอีหลีนั่นแหละเนาะนะคะ เพราะว่าก็บ่ได้ว่าเขาเนาะนะคะ บ่ได้ว่าเขาเนาะแต่ว่ามันก็ขำอีหลีนั่นแหละนะคะอุ้ยน้องหลายอย่างที่มาให้คนมาว่าเนาะนะคะ น้องหลาตรงคนมาด่านะคะ มาว่าเขาว่าจังเด้นะคะ โอ้ยนะคะ มันบาปมหันเด้เนี่ยนะคะ คำว่า โกหกนี่นะคะโกหกนี่นะคะ พูดปดนี่นะคะ มันบาปกรรมเด้อค่ะนะคะ มันเป็นกรรมเด้อค่ะนะคะ เพราะว่าจังไดล่ะนะคะ ไปว่าคนที่ว่าเขาบ่ฮู้เรื่องนะคะ ไปว่าคนที่ว่าเขาบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวนะคะแล้วก็เอามาเว้าในช่องนะคะว่าเอามาทำคลิปนะคะ มาทำคลิปแล้วก็มาเว้าในช่องว่านะคะ ว่าน้องหล่านะคะส่งคนมาด่าเพิ่นจังซี่นะคะ มันเว้าบ่ถูกเด้อค่ะนะคะเว้าบ่ถูกนะคะ เพราะว่าเป็นกลายเป็นว่าคนพูดปดไปจังซี่น่ะนะคะ แบบพูดปดน่ะนะคะแล้วมันบาปมหันต์นะคะ แบบว่า อาจจะสร้างเป็นคอนเทนต์ก็ได้แต่แปลว่าสำหรับพี่พลอยพี่พลอยว่าเป็นคอนเทนต์นะคะ เป็นคอนเทนต์แบบเฮ็ดคอนเทนต์เว้าขึ้นมานะคะว่าเว้าขึ้นมาเราแบบเฮ็ดคอนเทนต์มาด่าน้องหล่าคิดว่าประมาณนั้นนะคะน้องหล่าเขาไม่ได้สนใจเลยเขาไม่ได้สะเทือนเลยนะคะเพราะในเมื่อเขาไม่ได้ความคิดของเขาบ่มีตรงนั้นเนาะ พี่พลอยว่าเป็นคอนเทนต์มาว่าน้องหล่ามากกว่านะคะ จริงบ่นะคะ FC บอกว่าพี่พลอยเข้าไปดูเลยนะพี่พลอยเข้าไปดูเลยนะ แล้วก็พิจารณาเอาว่าจังเดนะคะพี่พลอยก็เลยเข้าไปนะคะพอเข้าไปเบิ่งปุ๊บนะคะ ไปฟังปุ๊บสนั่นนะพี่พลอยหัวเราะกักเลยนะคะ หัวเราะกักผู้เดียวเลยนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนนะคะก็คุยกันนะคะตรงมาคุยกันนะคะว่ามันเป็นไปได้บ่นะคะ FC เรา FC ทุกคนก็บอกว่าโอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ดอกนะคะ เขาก็ทำคอนเทนต์นะคะ เราที่นี่พ่อเขาบอกว่าเพิ่นทำคอนเทนต์เนาะก็บ่เป็นหยังนะคะแบบก็เลยแบบว่าบ่ต้องไปถือไปสาเพิ่นว่าถ้าเพิ่นทำคอนเทนต์เพิ่นเว้าเอาคอนเทนต์เนาะเพิ่นเว้าเอายอดวิวนะคะ ก็บ่ได้ไปถือไปสาเนาะนะคะ พี่พลอยก็คิดแค่นี้พี่พลอยก็เลยหัวสินะก็เลยบ่มีใครคิดอีหยังนะคะ FC ทุกคนก็เลยเข้าใจ FC บอกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะพี่พลอยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ฟังแล้วไม่ได้ อหย่างนะ บ่มีแบบบ่มีความหมายอหย่างเลยนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนแบบทำคอนเทนต์มากกว่านะคะทำคอนเทนต์ว่านะคะทำคอนเทนต์ด่าน้องหลานะคะ น้องหลาก็เลยบ่ฮู้เรื่องอหย่างแม่นตินะคะแล้วน้องหลาเบิ่งนะคะน้องก็เลยอีหลีบ่นะคะคงประมาณนั้นเนาะนะคะ แต่ไร้สาระค่ะนะคะ อย่าไปคิดไปทัวนะคะ อย่าไปว่าพี่พลอยก็เบิ่งเป็นคอนเทนต์มากกว่านะคะมันเป็นเรื่องตลกไปเลยอะเรื่องขำขันไปเลยนะคะ เพราะว่ามันบ่มีเรื่องอย่างที่มาเว้าแล้วเนาะนะคะ ค่ะนะคะ FC หลาย ๆ คนนะคะ FC หลาย ๆ คนนะคะ แบบบ่มีอย่างจะบอกแต่ว่าที่ว่ายังด่าอยู่ก็มีอยู่ช่องหนึ่งนะคะ ช่องต่างประเทศนะคะก็ยังด่าอยู่คือเก่านะคะ <laughs> ก็เป็นพี่พลอยกับเขาไปเบิ่งอยู่คือกันนะคะเขาช่องต่างประเทศนะเบิ่งน้อยหนึ่งประมาณ1วิประมาณนี้นะคะพอเห็นเขาด่านะคะว่ากันเป็นตลกนะเป็นกลายเป็นตลกไปพี่พลอยก็เลยหัวเราะเนาะเห็นเขาด่าน้อง เห็นเขาด่าทุกคนนะคะ เห็นเขาด่า FC เห็นกระดาน้องเห็นกระดาทุกคนน่ะนะคะด่า FC นะคะด่าทุกช่องน่ะนะคะ หลายๆช่องนะคะเพิ่นกระดาเนาะแล้วพี่พลอยก็ได้กลายเป็นขำไปนะคะขำตลกน่ะนะคะ เป็นกลายเป็นตลกไปขำไปประมาณนี้นะคะพี่พลอยก็ได้ยิ้ม ยิ้มแล้วก็เลยออกมานะคะ ก็เลยมานั่งพิจารณานะคะ ว่าเออมันเป็นไปได้เนาะนะคะ เออนะคะเขาบ่ย่านบาปย่านกรรมบ่นะคะพี่พลอยก็เลยคิดอยู่ว่าเอ๊ะเขาบ่ย่านบาปย่านกรรมบ่เนาะนะคะ ที่ว่าเขาเว้าแบบนี้นะคะ เขาว่าน้องแบบนี้เขาว่า FC แบบนี้นะคะ เออนะคะเขาก็มีอยู่ช่องเดียวนะคะ แต่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ก๊อปปี้ไว้แล้วล่ะนะคะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทางหลายๆคนเขาก็แบบก๊อปปี้ไว้หมดแล้วล่ะนะคะเพิ่นสิเว้าอิหยังก็ตามแต่อยากเว้าอิหยังก็เว้ามาโลดนะคะ เขาก็ก๊อปปี้ไว้หมดนะคะนะคะสิฮู้บ่เนาะนะคะสิฮู้บ่เนาะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ คนเขาก็ก๊อปปี้ไว้นะคะ เออนะคะคุณสิเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่นะคะ เขาก๊อปปี้ไว้หมดนะคะ บางเทื่อพี่พ้อยเข้าไปนะคะ บางช่องนะคะพี่พ้อยเข้าไปกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ เอาเว้าอีหยังมายังฮู้เรื่องเลยนะคะ ยังฮู้เรื่องเลยนะคะ แต่ว่าบ่สนใจนะคะ ถ้าอยากเว้าอีหยังก็ตามแต่นะคะยังฮู้เรื่องอยู่นะคะเฮ็ดอีหยังเขาก็แบบสันละเออเนี่ยนะวัวสันหลังสันหลังหวะเนาะนะคะประมาณนั้นเนาะพอเขาเว้าอีหยังออกไปเขาก็สันหลังหวะนะคะ พวกเขาฮู้ทั้งนั้นน่ะนะคะ บางคนก็ปลอมนะคะปลอมตัวเขามาขาข่าวหาข่าวนะคะ มาเช็คข่าวเช็คอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้หรอกนะคะ เขาฮู้นะคะ ว่าไผเขามาเขาฮู้นะคะฮู้อยู่ฮู้ซื่อดีแล้วฮู้ดีด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็บ่ปากเพิ่นอยากจะมาฟังไผเพิ่นมาฟังตัวเนาะนะมาในเมื่อเขามาฟังแล้วเขาเว้าดีๆนะคะ แบบว่าเขาทักดีๆก็บ่เป็นหยังนะคะเป็นแต่ว่าแบบว่าเขาด่าอหย่างประมาณนี้เนาะนะคะ แต่บ่ต้องย้านนะคะ เขามาทักทายนะคะ แบบว่าถ้าเว้าบ่ดีขึ้นมากระโดนก๊อปปี้หมดนั่นแหละนะคะ นะคะบ่ต้องไปย้านเด้อค่ะนะ FC นะคะ ตั้งหน้าตั้งตานะคะเชียร์น้องไปเหมือนเดิมเด้อค่ะ FC นะคะบ่ต้องย้านเด้อค่ะนะคะ